สวัสดีครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เอ ศูนย์ ห้า เอส นะครับ เวอร์ชั่นสูงนะครับ ก็เปิดเครื่องมานะครับ หลังทำเปิดเครื่องมาอย่างนี้นะครับ เปิดเครื่องมาก็จะขึ้น Samsung อย่างนี้นะครับ เพจแฟลชงานส่งนะครับ การันตีเปิดมา สิบ ปีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเพจใหม่นะครับ เพจเก่าโดนปิดไปนะครับ ยังไงก็ฝากเอาไว้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น เอ ศูนย์ ห้า เอส นะครับ บิตสูงนะครับ บิตเจ็ด บิตเจ็ด บิตแปด นะครับ ก็ส่งมาทำได้นะครับ ก็ใช้เวลานิดนึงนะครับ เพราะว่ามันยากนะครับ ในส่วนของการปลดล็อกเครื่องติดรายเดือน ในส่วนของพวกเครื่องสูงๆที่เป็นบิวสูงๆนะครับ วิธีดูนะครับ เดี๋ยวใส่ไว้ใต้ลิงก์นะครับ ก็คือวิธีกดนะครับ ต้องใช้คอมพิวเตอร์ แล้วก็ใช้มือกด คนธรรมดาจะกดยากนิดหนึ่งนะครับ เปิดเครื่องขึ้นมานะครับ จะช้าหน่อยนะครับ จะขึ้นแบบนี้นะครับ ไม่ต้องไปสนใจมัน ผมได้ทำการ test เรียบร้อยนะครับ นะครับ ปัดไปทีหนึ่งนะครับ จะขึ้นแอป ที เอส เอ็ม แอป อย่างนี้นะครับ เพื่อเข้าไปปิดเข้าไปบังนะครับ เพื่อไม่ให้เขาตามเครื่องของท่านเจอ แล้วเครื่องของท่านก็จะหายไปจากระบบนะครับ ต้องทำวิธีนี้เท่านั้นนะครับ ถึงจะใช้งานได้นะครับ ก็ใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยวพอมันติดตั้งแอปตัวนี้เข้าไปในเครื่องนะครับ มันก็จะไปบัง แล้วก็เดี๋ยวมันก็จะหายไปเองนะครับ ท่านไม่ต้องตกใจอะไรนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็อ่ะนะครับ พอมันติดตั้งเสร็จปุ๊บนะครับ เดี๋ยวมันก็จะหายไปเองนะครับ ไม่ต้องสนใจมันนะครับ ไม่หายก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าอ่าหายไปแล้วนะครับ มันจะหายไปเองของมันนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของรุ่น เอ ห้า เอ ศูนย์ ห้า นะครับ F นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เอ ศูนย์ ห้า เอส นะครับ รหัสเป็น เอ ศูนย์ ห้า เจ็ด เอฟ นะครับ ตัวนี้นะครับ บิตนะครับ บิตก็คือข้อมูลทางซอฟต์แวร์นะครับ บิตเป็น ยู เจ็ด นะครับ ยู หก ยู เจ็ด ยู แปด นะครับ ต้องใช้วิธีนี้เท่านั้นนะครับ Android จะอัปเดตไม่ได้ ส่วนพวกแอป ไอแอป แอปพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปติดตั้งในในส่วนของ Play Store ท่านก็สามารถเล่นได้นะครับ ก็ไม่ต้องห่วงอะไรแล้วนะครับ เครื่องจะรีเซ็ตไม่ได้นะครับ ทำเหมือนกันทั่วโลกและทั่วประเทศไทยนะครับ ยังไงก็ฝากเอาไว้ ตัวนี้ก็จบแล้วนะครับ ก็จะช้าหน่อยนะครับ แต่ก็ใช้งานได้นะครับ เป็นวิธีนี้ใช้งานไปนะครับ ยังไงก็ฝากเอาไว้ในส่วนของตรงนี้นะครับ รุ่นที่ผมบอกนะครับ ต้องวิธีนี้เท่านั้น ตอนนี้ก็แอปธนาคารใช้ได้นะครับ ในส่วนของการปลดล็อกเครื่อง เอ ศูนย์ ห้า เอส ก็ได้จบลงนะครับ เท่านี้วิธีการใช้งานก็มีแค่นี้เอง ถ้าท่านปิดเปิดเครื่องใหม่นะครับ มันก็จะขึ้นมา แต่ถ้าท่านไม่ปิดเปิดเครื่องใหม่ มันก็ไม่ขึ้นมานะครับ ยังไงก็ฝากเอาไว้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ